สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 65 นะ เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละแนวทางแค่นั้นเนาะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 3 กับ 6 แต่เราจับ 1 กับ 6 ให้เด้อ 10 11 12 13 14 16 60 61 63 64 68 3ตัวก็ 460 142 360 361 ก็ได้เด้อ 436 ก็ได้ จับคู่ก็ 14 41 16 61 13 31 34 43 เนาะ เพราะว่า 4 ให้ดูที่พิเศษก็แล้วกันเนอะเราจับ 4 ให้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี เฉพาะกิจกับพิเศษมันชอบมาด้วยกันนะ ต่อไปพิเศษ 2 กับ 5 4 กับ 7 เราจับ 2 กับ 4 ให้นะคะ 20 22 24 25 27 29 40 41 42 45 47 49 524 247 257 475 จับคู่ก็ 25 52 24 42 57 75 74 47 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปปกติตัวเด่น 4 กับ 6 1 กับ 9 40 41 42 46 47 49 60 62 64 67 68 69 716 419 791 694 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ ถ้าจะจับคู่ก็ 31 14 41 1991 1661 6446 นะ 4994 นะคะ ต่อไป VIP 3 กับ 6 5 กับ 8 เราจับ 3 กับ 8 ให้เนาะ 30 31 33 35 36 38 80 81 83 85 86 361 685 358 แล้วก็ 350 350 351 357 ได้เด้อ 680 684 682 ถ้าจะจับคู่แบบนี้เนาะ เฉพาะกิจพิเศษปกติมาแนวทางเดียวกันเด้อ เน้น 46 456 เด้อวันนี้เลขเรียง ทั้ง 4 แนวทางเนี่ยเนาะ เน้นเด้อ 456 นะคะ 4 กับ 6 นี่มาเหมือนกัน เกือบทุกแนวทางเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ